เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ San Andreas นะครับมา โอ้หลังจากที่เราปั่นจักรยานมาเอาแผ่นเสียงไว้ให้มอบให้กับ โอ จี นะฮะ เราก็จะดูแล้วภารกิจต่อไปจะทำอะไรอ๋อต้องการถึงเวลาเที่ยงนะฮะ เที่ยงสี่ทุ่มด้วยนะครับผม งั้นเราก็ เฮ้ยถ้าไปทำภารกิจนี้มันจะนานไหมเนี่ย นะครับมันเป็นภารกิจตอนกลางคืนนะนะของ โอ จี นะ ไป เออขับรถคันนี้ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะฮะ ลงไปลงไปลงไป เดี๋ยวต้องไปทำงานให้กับคุณตำรวจนะฮะ สงสัยคุณตำรวจเรียกใช้แน่เลยนะ ไปหาคุณตำรวจกันนะฮะ ตำรวจเลวนะฮะเออในเนื้อเรื่องอะนะ อึ๊บมา แหมผมรู้สึกคุ้นๆแล้วไปโดดน้ำแน่เลยเนี่ยภารกิจนี้ ต้องรอลุ้นดูครับ
Hey, Carl Johnson. See.
โอเคอ่ะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เราสามารถขี่รถตำรวจได้ฮะ เราสามารถขี่รถตำรวจได้ แล้วก็เปิดหวอไปสิครับผมเออ เราจะใช้สิทธิพิเศษครับการเปิดหวอครับเดี๋ยวคนเขาจะหลบเราเองนะฮะ เออเดี๋ยวคนจะหลบเราเอง ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิ มันต้องไปช่วยแบบคนเปล่า น่าจะไปช่วยคนนะครับ ไปเผาบ้านอะแต่ว่าได้ได้แฟนกลับมา เออนะ น่าจะใช่ครับผม แต่นี่เราคือเราไปเอาขวด เอ่อเราไปขวดไฟอะนะฮะ
Ah, screw you!
เดี๋ยวพอก่อนนะเดี๋ยวรำคาญนะ โอเคลงไปครับ อ่ามาเอาขวดนี้โอเคไป ไปกันต่อ ลงไปคุณผู้หญิง อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ นะครับไม่ได้ตั้งใจ โถ่เอ้ย โอ้รถรถโดดครับผมรถโดด เออไปทางนี้ก็ได้ฮะ เออไปทางนี้ก็ได้เออดีดีดี โอ้ยอย่างไวเลยไม่ต้องเลี้ยวอะไรเยอะแยะมากมายฮะ เอาล่ะครับ เราจะทำการเผาครับ เออเผาอุ้ยเอาติดดาวเฉยเลย เอาเดี๋ยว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  โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตำรวจตายเลยนะ ไฟไหม้ครับผมอึ๊บ โอเค นี่ใครวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เองเอออันนี้เองเอออ่ะ เอายังดีมีเกาะครับผม คือคือมันต้องเปลี่ยนอ่ะ เออ อ่า เรียบร้อยอ่ะ จัดการ ทีนี้แล้วก็โยนต่อครับ รักษาระยะครับผม ตรงนี้ครับ พอดี เออ ไม่พอดีแล้วสิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  คือมันต้องโยนอย่างนี้ถ้ามันจะพอดี แหมจะทำให้พอดีสักหน่อย โอ้โห กะไปจะสอนเขาเนี่ย จริงๆ จริงๆมันได้เลยครับ จริงๆอ่ะ
What did you expect? It's America.
แต่ว่าเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคฮะ โอเค อ่ะ ตรงหน้าบ้านครับ คือระยะนี้เราต้องคลิกซ้ายครั้งเดียว เอาแล้ว โอ้ยไม่ไหว เออ เอาประตูแตก อ่า คนวิ่งหางจุดตูดมา เออ มันมีคุณผู้หญิงอยู่นะฮะ มันคือแฟนเราครับผม แฟนเราในอนาคตครับ เราไปหา อ่า เดี๋ยวนะ ต้องเข้าไปทางนี้ครับ ไปหาที่ดับเพลิงอะ เอาเดี๋ยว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  ที่ดับเพลิงอยู่ไหนมาเนี่ย โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ โอ้โห อะไรวะ คือเราจะไปทางนี้นี่ มันมีทางขึ้นไปอยู่นะครับ โอ้ตัวเองตัวเองก็เลยจะตายอยู่แล้วจ้ะ เพื่อความปลอดภัยครับ ฉีดไปเลยฮะ
Stand back.
เออ อ่ะฉีดไปครับ
Oh God, I'm so scared.
โอ้ย ตึกจะถล่มแล้วนะครับ ไปข้ามไปเถอะนะฮะ เอามีเงินด้วยฮะ
Give me that.
ขอเก็บเงินหน่อย กี่มีแด่ อ่ะไปทางนี้ครับ โอ้จะตึกถล่มจะตึกถล่ม โอเคมามาเอาเอาเฉพาะแบบทางเดินนะ ที่มันอันตรายคือ คือถ้าเราโดนไฟก็คือแบบคือตายเลยนะฮะ โอเคอะ มา อ่ะลงมาลงมาลงมาอ่ะลงมาลงมาลงมา ค่อยๆค่อยๆอ่าไม่เจอไฟใช่ไหมอ่าตรงนี้ตรงนี้ครับมีตรง นี้
Give me a second, girl. Don't panic.
อ่าดับไปครับผมดับไป โอเค อ่ามาตรงนี้ครับ โอเคเดินมา อ่าโอเคดับไปนะ ดับไปครับดับไป อ่าดับไปดับไป นั่นแหละ นั่นแหละโอ้ดีดีดี อ่าครับเดี๋ยวผมออกไปเลยนะฮะเอาตามมายัง เขาเดินมายังโอเคเดินมาแล้วออกไปเลยนะเดี๋ยวก็จะเขากลับเข้ามาอีกนะ เออนั่นไงอ่าวิ่งออกมาครับผม
Hey man, I owe you my life.
เออมากอดกันหน่อยครับจุ๊บจุ๊บอือหื
I was nearly dead there for sure.
ออ่าพากลับบ้านครับ
Hey, you look pretty shook up, girl.
เอารถคันนี้เลย
You want me to take you home?
อ่า
Yeah, please, thanks.
มาสิ เร็ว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 โอ้ยโถ่เอ้ยเอาเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวรีบเกินไปโถ อ่ะ เมื่อกี้รีบเกินไปนะ ครับ
Where you live?
Just off Grove Street.
มันรีบเกินไปนะ โอเค
No shit. What you doing in Carlos here.
เอา
I like to live dangerously.
อะไรเนี่ย
You're C J, right?
Yeah, how you know me?
อ่ะ
Everybody in the Grove knows you and your brother.
โอเคอ่ะ
I thought you'd run away.
โอ้บ้านอยู่ใกล้
I never ran away, okay?
เองนะ
I just needed to get away from shit.
โอเค เอาประมาณนี้หน่อย ผมรู้สึกว่ามุมมองมันรู้สึก ไกลๆเกินไปนะ
This is my place here.
Hey, what's your name?
อ่าโอเคเรียบร้อยครับ
Denise, Denise Robinson.
อ่า
Give me a call sometime. We should go out or something.
ทีนี้ น่าจะโอเคแล้วฮะ
Yeah, I like that.
ทีนี้เราก็มีสาวเดทแล้ว
Okay, I'll catch you later, C J.
เออเราก็จะมีสาวมาเดทด้วยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ สุดยอดไปเลยฮะ อ่าขึ้นลืมหัวใจครับไปหา โอ จี กันต่อครับ ก่อนที่เราจะไปหา โอ จี ครับไปหาอะไรกินก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเลือดนะฮะ แหมเกาะที่ใช้ก็แบบหมดไปกับตานะครับผม อะไรกันนี่ อ่า อ่าลงรถหน่อยนิดนึงนะอ่ามีโทรศัพท์เข้าครับขอรับโทรศัพท์ก่อนนิดนึงฮะ
What's up, sweet?
อ่าสวิตช์นะฮะ อ่าเข้าไป โอเคโอเคอ่ะ
What?
อืม
Oh, what would you like?
ขอแบบไก่เน้นๆน่ะ ขอแบบไก่เน้นๆเลยได้ไหมนะฮะอ่า เอาแบบนี้แหละโอ้มีสลัดด้วยเหรอ โอเคเอาสักสองฮะ
Nice and cheesy does it.
เอาสักสองที่ก็น่าจะเต็มแล้วแหละฮะ โอเคนั่นแหละ เอายังไม่เต็มอีกเหรอ เดี๋ยวขออีกขออีก
Come on, just pick something.
โอ้โหอะไรเนี่ยอ่ะกินเข้าไป
Here, next.
กินเข้าไปโอเค พอน่าจะพอนะฮะ โอเคโอ้เต็มแล้วเลือดเต็มแล้วใช้ได้ใช้ได้ เลือดเต็มเลยฮะ วิ่งไปเลยครับ แล้วเราก็ไป ไปภารกิจของ โอ จี นะครับผม เดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งครับผม คือทำให้มันเสร็จเถอะแต่ว่าโอ้ของสวิตคือ อยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเราทำเสร็จก็พอดีแหละฮะ ไปไปต่อครับลุย นะฮะ โอ้โหมาตรงนี้โอ้โหแก๊งพวกนี้ เอ้านั่นไงมันชอบมายิงเราจังเลยนะฮะ มันเป็นกับเราเราอะไรนักหนาเนี่ย เอ้า มันยิงยางรั่วเลยนะครับ มันยิงเรายางแตก ไม่เป็นไรฮะเราเราไปได้เหมือนเดิมเลยฮะ ไปได้เหมือนเดิมนะฮะ มันไม่ใช่ปัญหาแล้วครับแค่ล้อเดียวเนี่ยฮะ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับคุณผู้หญิงโอ้ยเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วนะ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่โอ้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  เออโอ้โหแก๊งนี้อีกแล้ว ยิง รถเราสองล้อเลยนะเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วโอ้โหรถอดทนเอานะโอ้โอ้ยเกือบเกือบชนตำรวจ ไม่ก็ไม่ก็โอ้พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว โอเค พอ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 กันที นะพอกันทีนะ อ่ะ เข้าไปเลยครับ
Hey, excuse me.
ข้ามไป ผมว่ามันต้องมีขับรถไปหานี่เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวหารถก่อนนะฮะ เอามันต่อหน้าตำรวจนี่แหละ ตำรวจกี่ คนวะเนี่ย
Robbery don't make it a murder.
ตำรวจเดินเพ่นพ่าน เออนั่นแหละของจริงอ่ะ บอกเลยว่าของจริงนะ นี่แหละคนจริงเขาทำ <laughs> เดี๋ยวนี้ป้า โอ้โหกระโดดไปอย่างไวอ่ะ นี่ก็อย่างนี้แหละโอ้โหอะไรเนี่ย เออมันรถคันนี้ด้วยซ้ำไปนะที่เราจะขับมาใช่ไหม เฮ้ยดาวหมดเถอะนะครับ ดาวหมดเถอะนะฮะ เอา
Ah, oh, Lo, what's up now, man?
เอ้าเราจะลงทำไม เออก็จะไปเอารถโชเฟอร์นั่นแหละ แค่เราไปขับชน เดี๋ยวก็เขาก็ออกมาเอง
Good looking. I'ma see if I can catch up with him.
นะ ไม่ต้องไปยิงครับไม่ต้องไปยิง แค่ขับรถไปชนครับ ปึ้ง
Hey, what the fuck are you playing at?
แค่นั้นแหละฮะ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่นี้แหละครับผม ง่ายๆครับสบายๆครับไม่ต้องไปยิงเขาครับ ปล่อยเขาไปฮะแล้วเราก็ไปซ่อมรถ แล้วก็ไปเราก็เข้ามาตรงนี้แหละ เออตำรวจเขาไม่ทำอะไรหรอกแล้วเขาก็ลืมนะฮะแล้วก็เดินไปเอง เออนั่นแหละครับผม แล้วทีนี้ห้ามชนนะ เอา เห็นไหมล่ะ เออยังได้อยู่นะ โอเคยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ฮะ ยังได้อยู่ ทีนี้เราก็จะไปทำการจอดรถครับแล้วก็เดินตามขบวนไปนะ นี่เห็นไหมล่ะ ขอดริฟสักทีดิดริฟดีๆนะเว้ย เออเดี๋ยวไปชนเอาไม่เอา อ่าใช้วิธีนี้ฮะ นี่คือวิธีจอดที่ถูกต้องนะฮะ อ่ะ มา ไปด้วยกันเลยนะครับ อ่าไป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  อ่ารถนำขบวนโอ้ยตอนกลางคืนก็ยังสว่างอยู่นะ โอ้มีรถนำขบวนด้วยนะครับผม อืมขับไปครับผมขับไป อย่าชนกันก็พอนะครับ อย่าชนกันก็พอไปไปเลยไปเลย นะครับไปไป ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป โอเค นั่นแหละครับ เออเดี๋ยวเขาเดินมาเองฮะ เอาละ ไปก่อนนะ โอ้ อ๋อ จะร้องทำไม คุณจะร้องทำไมเนี่ย คุณจะร้องทำไมอ่ะ เออ คุณไม่ต้องร้อง คุณไม่ต้องร้องครับ คุณไม่ต้องร้อง เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณก็ได้ร้องเต็มๆแน่ ไปร้องอยู่ในน้ำนู่นนะ
Who the fuck are you? Where's my usual driver?
เออ
Unlock this fucking door.
โอเค
I can't fucking swim, you fucking psycho.
เกมก็ยังดีครับที่มันแนะนำอะไร
Ah, so I've heard.
มากมายครับเนี่ย
What you want, fool? Money? I got bitches loads of fine bitches.
ปกติเขาไม่รู้ต้องขับรถไปตรง ไหนอ่ะ
Take it. They'll do anything you want.
นี่เขารู้เลยว่า ต้องขับรถไปลงน้ำครับผมไม่ต้องงงแล้วฮะ
You want a record contract? Fool a superstar.
คือง่ายนิดหนึ่งฮะ อ่าโอเค ห้า สี่ สาม สอง โดด อ่าลงไป เออบึ้มนั่นแหละ ลงไปตรงน้ำนะไปดูน้ำนะเออนั่นแหละ เออลงไปฮะ เฮ้ยจมเองฮะ นั่นแหละร้องอยู่กับน้ำนั่นแหละครับ โอเควิ่งไปครับวิ่งไป เฮ้ยแก๊งม่วงกันแล้วแก๊งม่วงกันแล้ว เดี๋ยวหลบทางไปก่อนเดี๋ยวมันยิงปืนเรา เนี่ยอุ้ยมีเงินนี่หว่าไอ้ไอ้นี่มีมีเงินนะ ไม่เป็นไรครับผม ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวทำภารกิจของ โอ ซี ครับ เฮ้ย โอ จี ไม่ใช่ โอ ซี ที่ไหนล่ะ โอ้แล้วก็มีของตำรวจนะครับ แล้วก็ของสวิตนะครับ โอ้คุณยายคุณยายสองคุณยายโอ้โหอยู่คุณยายหนึ่งเดินนำหน้านะ ตอนนี้ต้องรีบวิ่งครับผม เพื่อไปภารกิจของ โอ จี นะฮะ เดี๋ยวยืมรถแท็กซี่ก่อนครับ โอ้ยังไม่ได้ขับแท็กซี่มาเลยนะเนี่ย ไม่ได้ขับแท็กซี่นานแล้วพี่ตำรวจตำรวจเอ้ยผ่านไปไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกเออนั่นแหละดี ตำรวจ โอ้ยดีแล้วตำรวจเขาไม่จับเราง่ายอะไรขนาดนั้นนะ เกินเวลาไหมเนี่ย เนี่ยมันห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วเนี่ยเกินเวลาไหมเนี่ย เออยังยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
Hey, fuck
เออไม่ทำแล้วเหรอไม่ทำงานแล้วเหรอ อะไรเนี่ย งั้นก็น่าจะเสร็จแล้วแหละครับ ทีนี้ผมก็จะไป หาภารกิจที่มันใกล้ที่สุดก็คือของสวิตนั่นเองฮะ เฮ้ยของไอ้ตำรวจ
Get a vehicle up now.
เขาทำไมไม่ mark ให้ผมวะเนี่ย เออเหมือนไม่ mark ให้ผมเลยอะ
You want grand or something?
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรายังเห็นอยู่ใช้สูตรเดิมก็ได้ครับผมดูตามเส้นตรงครับ คือผมจะทำแบบให้มันเป็นเส้นตรงอะสายตาผมอะนะเวลาเราไปแบบจะได้ไปแบบไวๆหน่อยนะ คือเราคำนวณเส้นทางโดยสมองเราเองนะ อ่าทีนี้ยังไงต่อ อ่ารับโทรศัพท์มา ไม่ได้คุยอะไรยุ่งยากครับ อ่าเข้าไปเลย นะครับ แล้วเราก็ข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งเลยกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ฮะเอามีมอไซค์ครับ chopper ครับ chopper โอ้ดูเสียงดุมากครับเสียงดุ เออเสียงดุเสียงดุดีนะครับ อ่าไปกันเลยนะครับอือหือ อ๋อ อันนี้อยากยกล้อยกไม่ได้ ปึ๊บ อ๋ออย่างดีให้อย่างดี อ่าไป เฮ้ยเรามานั่งยังไง โอ้โห แหมมัวแต่ดูอื่นไม่ได้ดูทางเลยนะฮะ อ่าแล้วเขาทำไมขับมั่วอย่างนั้นอะนะครับโอ้ไกลไหมเนี่ย ไกลไหมเนี่ย โอ้โหโคตรไกลเลยนะครับ โคตรไกลเลย ไม่เป็นไร chopper นี่เราโคตรสุดยอดแล้วนะ ดูครับคนขับโอ้ โอเค ยังได้อยู่ครับ อ่า drift นิดนึงครับไอ้แก๊งม่วงเดี๋ยวมันก็จะสอยเราไอ้เนี่ยตรงเนี้ย เอออะไรกันเนี่ย เฮ้ยภารกิจในนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรนะเนี่ย เออคือคือเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าคือภารกิจอะไรนะ คือผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้ครับจำไม่ได้ นะครับ อ่ามาละ โอเคมาถึงแล้ว โอ้เย่ ปึ้งเข้าไป ปึ้งเข้าไป อื้อ เออตายไปซะ อือหือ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  อือหือ เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดแม็กดิ โอเค โอ้ ปืนจะหมดแม็ก โอเค เราจะ เข้าไป ยังไงฮะ เด็กเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คือต้องเข้าไปยังไงอะ ผมก็ลืมวิธีเข้าไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเข้าไปยังไงวะ คือปกติมันเปิดไม่ใช่หรอ หรือว่าเราต้องเอารถชนนะ เอารถชนเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับผมก็ลืมแล้วแหละ โอเค ไม่ได้อะอ๋อเห็นแล้ว ต้องไปยิง มันมองไม่เห็นนะ
What did you expect? It's America.
มันมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ โอ้นี่นี่มันมืดมืดมันมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ
This.
โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้ my god โอ้ my god ผมก็ต้องใช้สูตรนี้ฮะ อันนี้จะยิง นิ่งมากกว่า
Oh, you're too kind.
อันนี้จะยิงนิ่งมากกว่านะครับ รู้สึกว่าผมเห็นเลือดอยู่
Oh, I love my gun.
อุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยจะตายจะตายจะตาย เออเห็นเลือดมาเออโอเคได้เลือดอยู่นะ ได้เลือดนะครับไม่ได้เรื่องนะฮะอืมยิง ถังครับยิงถัง
You don't need this no more.
เราต้องอาศัยแบบนี้ฮะเออหลบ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 นิดนึงฮะเฮ้ยมีเกาะมีเกาะตรงนั้นฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอเกาะก่อนแป๊บนึงเพิ่งเห็นเกาะโอเคใช้ได้ใช้ได้แต่มีเกาะแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวฮะ
You enjoying yourself?
อืมระเบิดไปดิอืมระเบิดไปดิเอาทำไมไม่ระเบิดอันเนี้ยเป่าหัวไปเป่าหัวไปอ่าด้านบนอ่ะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่อยๆขึ้นไปก็แล้วกันเนี่ยต้องใช้สูตรย่องแบบนี้ฮะเออ
You wanna just shut up, huh?
อืมต้องใช้แบบนี้
Stop!
เฮ้ย
I'm gone!
ไอ้นี่เออไม่ตาย
Ain't that a problem? I got a gun.
มันไม่ตาย
That's very
อะไรจะถึงขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปโอ้โหต้องให้เราไปอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยต้องให้เราไปอย่างงี้ใช่ไหม เออ อ่ะ ไประเบิดตู้มซะ แล้วก็กระสุนหมดพอดีครับ <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอ้โห อย่างไวอ่ะ ไวเกินนะครับผม อ๋อ ต้องใช้แบบนี้ อุ้ย ถนนลื่นครับ โอ้ ถนนลื่นครับ ขับยาก ทีนี้ในเมื่อเราทำเสร็จแล้วเหลือของใคร โอ จี อยู่ อยู่บ้านใช่ไหม ผมว่าเอาของ โอ จี ก่อนเพราะว่ามันใกล้กว่านะครับ เอาของ โอ จี ก่อนก็ได้สำหรับภารกิจนะ เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม่เกือบล่วงเกือบล่วง อันนี้กองอะไรกองขยะปะเนี่ย อุโมงค์ขยะใช่ไหมเนี่ย เออ อุโมงค์ขยะแน่ๆเลยฮะ โอเค โอ้ ขับยากครับ ขับยากมาก เลี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็ทักษะเรา เรายังขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออ ในเมื่อก่อนเราจะทำนะ ผมขอมา มาฟิตร่างกายแป๊บหนึ่งฮะ มาฟิตร่างกายสักหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เออ ว่ากล้ามแบบเอากล้ามโตนิดนึงนะ ดีน่าจะดีนะ
On, I can take it.
เอาสักหกสิบไปเลยอะ เดี๋ยวฟิตกล้ามโตครับ กล้ามน่าจะใหญ่แล้วเนี่ย โอเค
Try and build up a combo.
อึ๊บ อ่ะ อัพกล้ามนิดนึงครับ อัพกล้ามครับ เออ เราต้องกล้ามใหญ่ฮะ
Away from this.
เราต้องกล้ามใหญ่นิดนึงฮะ อ่า เราต้องกล้ามใหญ่ฮะ เฮ้ย จะเกินครึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห หน้าแบบ อือหือ ซีเจ เอ้ย <laughs> เออ ต้องงี้แหละ จริงเขาน่าจะแบบเอาไปทำความขาวได้เนาะ เออ ซีเจ ผมอย่างดำเลยอะ จริงๆเขาก็เป็นคนดำอะนะ นะ อ่ะ ไป ฮึบ ฮึบ
I'm not gonna
ฮึบ โอเค ฮึบ อึบ อ่ะ อึบ อ่ะ อึบ อ่ะ
lay a
อึบ อ่ะ โอเค โย ได้เท่าไหร่ นะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม
Don't leave yourself open.
โอเค ฮึบ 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 โอ้ ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ โอเค
You're right.
โอเค ฮึบ ฮึบ อื้อหือ สุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลย
You gotta
อื้อหือ อัพแบบรัวๆครับผม อัพแบบรัวๆนะ ได้ห้าสิบละ ห้าสิบเอ็ดละ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม แล้วห้าสิบสี่ โอ้รัวๆ ห้าสิบห้า ไปดิ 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 โอ้โห ไปแบบรัวๆครับ รัวจริงๆฮะ รัวจริงๆ โอเค โอเค หกสิบครับ หกสิบครับผม อื้อหือกล้ามอัพแน่นอนฮะ
Jab to get the
กล้ามอัพเรียบร้อยครับ อื้อหือ ยังไงก็กล้ามอัพแน่ฮะ แต่ว่าถ้ากล้ามใหญ่เกินไปก็วิ่งช้านะทีนี้
Keep breathing.
เดี๋ยวรู้สึกว่ากล้ามใหญ่แล้วนั่นเนี่ย อันนี้น่า น่าจะวิ่งไม่ได้ละ อ่า วิ่งไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรฮะ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งวิ่งช้านะฮะ ยิงแล้วเอา อือหือ ตัวท้วมเลยฮะ ตัวอ้วนเลยนะครับผม คือตัวใหญ่เลยอ่ะ ซี เจ โคตรตัวใหญ่เลยนะ เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็คงจะตัด อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ค่อยมารับชมใน อี พี ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ